สาวงามพิจิตรน่าพิชวนมอง
พิจิตรสื่อสร้างสรรค์สร้างสังคมสร้างชาติ ไม่พลาดทุกข่าวเด่นในจังหวัดพิจิตรรอบสัปดาห์ กับรายการชาละวันเมืองงาม ทุกวันศุกร์เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง แปดนาฬิกา ผลิตรายการโดยสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตร
อรุณสวัสดิ์ค่ะ สวัสดียามเช้าคุณผู้ฟังที่เคารพนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการชาละวันเมืองงาม สื่อสร้างสรรค์สร้างสังคม สร้างชาติค่ะ อำนวยการผลิตโดยนางอัชนัทปรารถนารักอู่ดี ประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตร กรมประชาสัมพันธ์ สำนักนายกรัฐมนตรีค่ะ พบกันเป็นประจำนะคะ เช้าวันศุกร์แบบนี้ เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง แปดนาฬิกาค่ะ วันนี้มาพบกันนะคะในวันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง เดือนพฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ อยู่กับยุวรรดาพานทองนะคะ รับหน้าที่ดำเนินรายการค่ะ นำเอาเรื่องราวข่าวสารสำคัญสำคัญในรอบสัปดาห์ ทั้งในพื้นที่จังหวัดพิจิตร แล้วก็รวมไปถึงข่าวสารทั่วประเทศทั่วโลกนะคะ น่าสนใจนำมาฝากกันแน่นอนค่ะ สำหรับวันนี้เรายังต้องติดตามกันต่อเนาะกับเรื่องของโควิด สิบเก้า นะคะ โดยเฉพาะเกี่ยวกับมาตรการช่วยเหลือเยียวยานะคะ พี่น้องเกษตรกรแล้วก็รวมไปถึงโครงการ เราไม่ทิ้งกันที่ออกมาก่อนหน้านี้ ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการยื่นอุทธรณ์นะคะ ไปยื่นคำร้องที่ธนาคารของรัฐนั่นเอง มีบรรยากาศ มีรายละเอียด มีความคืบหน้าเกี่ยวกับเรื่องนี้มาฝากกัน แต่ว่าในช่วงแรกนี้ค่ะ เช่นเคย มาตรวจสอบกันก่อนกับพยากรณ์อากาศเพื่อการเกษตรนะคะ จากกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะ ช่วงนี้ต้องบอกว่าอากาศเนี่ยแปรปรวนพอสมควรเลยทีเดียวนะคะ ฝนตกนะคะ ตกตกหยุดหยุดนะคะ หลายๆพื้นที่ก็บอก อื้อหือ รอมาตั้งนาน ตกมาไม่กี่เม็ดเองนะคะ ก็ช่วงนี้นะคะ สำหรับพื้นที่ภาคเหนือของเรานะคะ มีฝนฟ้าคะนองประมาณร้อยละ สามสิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่ค่ะ แล้วก็มีฝนตกหนักบางแห่งด้วย โดยช่วงวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก พฤษภาคมนะคะ ก็คือตั้งแต่วันพรุ่งนี้ไปเนี่ยฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ก็เพิ่มขึ้นจากเดิมนะคะ ส่วนมากก็จะอยู่ที่ทางด้านตะวันตกของภาค ลมตะวันตกเฉียงใต้นะคะ ก็มีความเร็วประมาณ สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง อุณหภูมิต่ำสุดนะคะ ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส สูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียสค่ะ ระยะนี้ในตอนกลางวันก็จะมีแดดจัดนะคะ แล้วก็มีฝนและฝนตกหนักบางพื้นที่ ก็เลยมีคำแนะนำนะคะ สำหรับพี่น้องเกษตรกรให้ระวังแล้วก็ป้องกันการแพร่ระบาดของศัตรูพืช จำพวกหนอนในพืชตระกูลกะหล่ำนะคะ อย่างเช่นคะน้ากะหล่ำปลี บรอกโคลีเป็นต้นค่ะสำหรับพื้นที่ที่มีฝนตกหนักนะคะ เกษตรกรก็ควรจะกักเก็บน้ำเอาไว้ด้วย เพื่อจะได้มีน้ำใช้ทางการเกษตรในช่วงที่มีฝนน้อยนั่นเองนะคะ เพราะว่าผลกระทบจากภัยแล้งในรอบที่ผ่านมาก็อาจจะส่งผลกระทบต่อเนื่องในปีต่อไปด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นก็ฝากเตือนกันเอาไว้ ถ้ามีฝนตกลงมาก็กักเก็บน้ำเอาไว้ด้วยนั่นเองค่ะ เอาละค่ะมาในช่วงนี้นะคะสำหรับข่าวสารรอบสัปดาห์นะมาติดตามกันกับสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะคะ ในจังหวัดพิจิตรของเราก็ยังคงเป็นเรื่องราวดีๆที่สถานการณ์โควิด สิบเก้า ของเราเนี่ยยังไม่มีเกิดขึ้นนะคะ ยังไม่พบผู้ติดเชื้อแม้แต่รายเดียว ยังเป็นพื้นที่สีขาวอยู่นะคะ แต่ว่าในส่วนของระดับประเทศนั้นนะคะ ก็ต้องบอกว่าแม้ว่าสถานการณ์จะดีขึ้นนะคะ พบผู้ป่วยราย เรียกว่าเป็นหน่วยเดียวเนี่ยหลายวันต่อเนื่องกันมาแล้วนะคะ มีบางวันที่เป็นศูนย์ด้วยนะคะ แต่ว่าล่าสุดเนี่ยเมื่อวานนี้ที่มีการแถลงกันไปนะคะ ทุกวันในเวลา ประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีที่จะมีการแถลงข่าวนะคะ ล่าสุดก็มีผู้ป่วยเพิ่มขึ้นมาเนี่ยสามคนนะคะ รวมผู้ป่วยสะสมทั้งหมด สามพันสามสิบเจ็ด คนด้วยกันค่ะ ไม่มีผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นนะคะ ยังอยู่ยอดที่ ห้าสิบหก คนค่ะ ส่วนสถานการณ์ทั่วโลกนะคะ มีผู้ติดเชื้อรวมเนี่ย ห้าล้านกว่าคนแล้วนะคะ โดยมีผู้ที่ รักษาหายแล้วนะคะ สองล้านกว่าคน แล้วก็เสียชีวิตถึง สามแสน กว่าคนเลยทีเดียวค่ะ อันดับที่หนึ่งก็คือสหรัฐอเมริกานะคะ นอกจากเป็นเจ้าโลกแล้วก็เป็นเจ้าโรคด้วยนะคะ นี่ก็เป็นสถานการณ์ทั่วโลกที่นำมาฝากกัน เพราะฉะนั้นนะคะ ในส่วนของมาตรการเฝ้าระวังต่างๆเนี่ยก็คงยังต้องเข้มข้นกันอย่างต่อเนื่อง เราพูดถึงกันมากๆก็คือเรื่องของ New Normal นะคะ ที่จะต้อง ดูแลป้องกันตัวเองนะคะ เพราะแม้ว่าในจังหวัดพิจิตรเนี่ยจะไม่มีผู้ติดเชื้อ แต่ว่า ก็ยังมีการเดินทางเนาะ ในกรณีจำเป็นก็ยังเปิดให้มีการเดินทางเข้ามาที่จังหวัดพิจิตรได้ เพราะฉะนั้นนะคะ เราก็ต้องป้องกันความเสี่ยงด้วยการป้องกันตนเอง ไม่ว่าจะเป็นสวมหน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัยก่อนออกจากบ้านนะคะ ล้างมือบ่อยๆ รวมถึงเว้นระยะห่างจากคนอื่นนะคะ หนึ่งถึงสอง เมตร แล้วก็ไม่ใช้ของใช้ส่วนตัวร่วมกับผู้อื่นด้วยนะคะ นี่ก็ให้ทำจนติดเป็นนิสัยเพื่อป้องกันทั้งโรคโควิด สิบเก้า แล้วก็โรคอื่นๆนะคะ ในช่วงหน้าฝนแบบนี้ไข้หวัดเอยอะไรเอยเนี่ย ก็สามารถใช้วิธีนี้ป้องกันได้ด้วยเช่นกันค่ะ มาต่อกันที่อีกหนึ่งเรื่องสำคัญนะคะ ก็คือเรื่องของการจ่ายเงินเยียวยาเกษตรกรนะคะ ห้าพัน บาทจำนวน สาม เดือนนั่นเอง ซึ่งตอนนี้ก็เริ่มทยอยโอนเงินให้กับเกษตรกรที่ได้รับสิทธิ์นะคะ รอบแรกที่ผ่านการตรวจสอบสิทธิ์ไปแล้วค่ะ ก็เริ่มจ่ายกันมาตั้งแต่วันที่ สิบห้า พฤษภาคมที่ผ่านมาแล้วนะคะ ในภาพรวมเนี่ยนะคะ ทางปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ นายอนันต์สุวรรณรัตน์นะคะ ก็บอกว่าทางธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร หรือธกส ได้จ่ายเงินเยียวยาให้กับเกษตรกรกลุ่มที่หนึ่งนะคะ ซึ่งตรวจสอบสิทธิ์เรียบร้อยแล้ว ชุดแรกทั่วประเทศเนี่ย สามล้านกว่าคนนะคะ เริ่มวันแรกนะคะ ตั้งแต่วันที่ สิบห้า พฤษภาคมที่ผ่านมาจนครบค่ะ ส่วนชุดที่สองนะคะ อันนี้อยู่ระหว่างส่งรายชื่อให้กับ สำนักงานเศรษฐกิจการคลังค่ะ ตรวจสอบไม่ให้เกิดความซ้ำซ้อนอีก สามล้านกว่ารายนะคะ ซึ่งทางกระทรวงเกษตรก็วางแผนที่จะจ่ายเงินให้กับเกษตรกรชุดที่สองเนี่ยให้เร็วที่สุดหลังจากที่ทางสำนักงานเศรษฐกิจการคลังได้ตรวจสอบแล้วก็ส่งรายชื่อกลับมาก็จะรีบส่งให้ธกสเพื่อจ่ายเงินทันทีเลยล่ะค่ะ ส่วนกลุ่มที่สามนะคะ ซึ่งยังไม่สามารถเพาะปลูกได้เนื่องจากรอฝนอยู่นะคะ แต่ว่าได้ยื่นแบบทะเบียนเกษตรกรเนี่ยเป็นคำร้อง ของทะเบียนเกษตรกรภายใน สิบห้า พฤษภาคม โดยกระทรวงเกษตรนะคะกำหนดให้เพาะปลูกภายในวันที่ สามสิบ มิถุนายน ก็จะต้องมีการทำประชาคมยืนยันว่าทำเกษตรจริงนะคะ ก่อนวันที่ สิบห้า กรกฎาคม จากนั้นคณะกรรมการกลั่นกรองก็จะจ่ายเงินกู้ ที่ เสนอให้ครม.อนุมัติ โดยคาดว่าจะจ่ายเงินได้ครบภายในสิ้นเดือนกรกฎาคมนั่นเองค่ะ นอกจากนี้นะคะ พี่น้องเกษตรกรยังสามารถตรวจสอบสิทธิ์แล้วก็อุทธรณ์ได้ด้วยนะคะ ผ่านทาง ช่องทางออนไลน์นะคะ ก็คือเข้าไปที่เว็บไซต์นะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท เยียวยาเกษตรกร ดอท คอม นะคะ ส่วนเกษตรกรที่ไม่สามารถใช้สื่อออนไลน์ได้ให้สอบถามจากอาสาสมัครเกษตรกรหมู่บ้านหรือว่าอกม.ผู้นำชุมชนหรือว่าที่สำนักงานเกษตรอำเภอ สำนักงานเกษตรจังหวัดที่พร้อมช่วยเหลืออำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องเกษตรกรอย่างเต็มที่เลยทีเดียวนะคะ ซึ่งรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ ในส่วนของจังหวัดพิจิตรเองเนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้าง เดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดนะคะ จากทางท่านเกษตรจังหวัดพิจิตรท่าน ท่านเกษตรวิรชัยเข็มวงกันค่ะ
กลุ่มที่หนึ่งเนี่ยธกสได้จ่ายเงินให้กับเกษตรกรเข้าบัญชีไปแล้วเริ่มตั้งแต่วันที่สิบห้าพฤษภานะครับนะท่านผอนะ ตั้งแต่วันที่สิบห้าพฤษภาวันที่สิบแปดพฤษภาแล้วก็วันที่สิบเก้าพฤษภาคมนะครับจาก เจ็ดหมื่นสองพัน กว่ารายเนี่ยอันนี้จ่ายเงินเข้าบัญชีเกษตรกรตามเป้าหมายก็คือ สามหมื่น ประมาณ สามหมื่นสี่พัน กว่ารายนะครับประมาณ สามหมื่นสี่พัน กว่าราย ยังเหลืออีกประมาณ สามหมื่นเจ็ดพัน นะ สามหมื่นเจ็ดพัน กว่ารายอยู่ระหว่างการคัดกรองอยู่ เป้าหมายที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์กำหนดในกรอบเวลา ที่จะจ่ายเงินให้ธกสจ่ายเงินเข้าบัญชีเกษตรกรเนี่ยในกลุ่มที่หนึ่งเนี่ย กำหนดไว้ล็อตที่สองอีกสามวันก็คือวันที่ยี่สิบสองวันที่ยี่สิบสามแล้วก็วันที่ยี่สิบสี่พฤษภานะครับอันนี้จะเป็นเกษตรกรกลุ่มที่หนึ่งของจังหวัดพิจิตรประมาณ เจ็ดหมื่น กว่ารายที่นำเรียน นั้นยังมีเกษตรกรกลุ่มที่สองในจังหวัดพิจิตรอีกประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน กว่าราย ที่เป็นเกษตรกร มีทะเบียนเกษตรกรแต่ไม่มาแจ้ง มันมาแจ้งปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรนะครับอันนี้ หนึ่งหมื่นหกพัน กว่าราย ใน หนึ่งหมื่นหกพัน กว่ารายเนี่ยจะแยกเกษตรกรเป็นสองกลุ่ม กลุ่มหนึ่ง หนึ่งหมื่นสามพัน กว่ารายเราพบว่ามีเกษตรกรยังทำการเกษตรอยู่นะครับ อ่าอันกลุ่มนี้อาจจะไม่มีปัญหาอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยเป็นเกษตรกรที่มีทะเบียนเล่มเขียวฟาร์มบุ๊กอยู่แต่ว่า อ่า สองพัน สองพันเก้า สองพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า รายนะครับที่ไม่มีกิจกรรมการเกษตรระบุในในการปรับปรุงเล่มเขียวนะครับตรงนี้ได้ให้ให้สำนักงานเกษตรอำเภอทุกอำเภอครับเรา มีรายชื่ออยู่แล้วมีจำนวนอยู่แล้วในแต่ละอำเภอลงไปตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะในกลุ่มที่สองเนี่ย เดิมทีให้มีการปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรเริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤษภาถึงวันที่สิบห้าพฤษภา แล้วก็มีการจัดชุดลงไปตรวจสอบบันทึกลงในระบบให้เสร็จภายในวันที่ยี่สิบสองพฤษภาคมนะครับก็ไม่อีกไม่กี่วัน กรมได้ประสานกับสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรขอขยายเวลา กลุ่มนี้เพื่อบันทึกมีการตรวจสอบแล้วก็เพื่อจะบันทึกลงในระบบไปถึงเที่ยงคืนของวันที่ยี่สิบสามพฤษภาคมนะครับอันนี้ก็จะเป็นการที่จะยืดระยะเวลาในการตรวจสอบช่วยเหลือเกษตรกรที่ยังตกหล่นตกค้างอยู่นะครับ สำหรับในกลุ่มที่สามนะครับกลุ่มที่สามเนี่ยเป็นกลุ่มที่ อาจจะเป็นเกษตรกรตัวจริงนะ แต่ว่าไม่เคยมาแจ้งขึ้นทะเบียนเกษตรกรหรือยังเป็นเกษตรกร รายใหม่ รายเก่าแต่แปลงใหม่มีแปลงใหม่เนี่ยก็จะมีหลงเหลืออยู่ในกลุ่มที่สาม ที่เราได้รับแจ้งจากทุกอำเภอแล้วมีอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบหก ครัวเรือนนะครับงั้นในกลุ่มนี้เนี่ย ทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็ให้มีการ มีการตรวจสอบข้อมูลนะครับก็คือจะ เริ่มตั้งแต่ บันทึกลงในระบบให้เสร็จภายใน วันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมนะซึ่งกลุ่มนี้เนี่ยเป็นกลุ่มที่อาจจะเป็นแปลงใหม่รายใหม่แล้วก็ยังไม่ได้ปลูกข้าวเพราะปีนี้เกิดแล้งแห้งแล้งนะครับก็คาดว่าเกษตรกรกลุ่มนี้น่าจะปลูกข้าวภายในวันที่สามสิบมิถุนายนนะก็ซึ่งอาจจะเป็นรายใหม่แล้วก็จะมีรายเก่าสอดแทรกอยู่บ้างนะครับ อันนี้ก็ยังมีเวลาที่ทางเจ้าหน้าที่เกษตรตำบลจะลงไปตรวจสอบพิกัดแปลงนะครับเพราะว่าจะต้องทำตามขั้นตอนการขึ้นทะเบียนใหม่นะครับก็คือเกษตรตำบลต้องลงไปตรวจสอบแปลงวัดพิกัดแปลงมาวาดแปลงแล้วก็ตรวจสอบทางประชาสังคมก็คือจัดชุดปิดประกาศ ให้ผู้นำให้ชุมชนร่วมกันตรวจสอบก็ยังมีเวลาที่จะบันทึกลงในระบบวันที่ยี่สิบสามกรกฎาคม แล้วก็จะกำหนดจ่ายเงินภายในวันที่สามสิบเอ็ด กรกฎาคมอันนี้จะกลุ่มนี้ถ้าตรวจสอบผ่านแล้วก็จะได้รับเงิน สามเดือนรวดเลยก็คือ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับอันนี้เป็นเกษตรกรกลุ่มที่สาม นะครับในสามกลุ่มของพิจิตร
นั่นก็คือเสียงของท่านเกษตรจังหวัดพิจิตรนะคะ ก็เป็นรายละเอียดในส่วนของจังหวัดพิจิตรนะคะ มีทั้งหมด เจ็ดหมื่น กว่ารายนะคะ ที่ผ่านในรอบแรกตอนนี้ก็ทางธกสนะคะ ก็ทยอยโอนเงินช่วยเหลือนะคะ ในส่วนของเงิน ห้าพัน บาทตามนโยบายของรัฐบาลไปให้แล้วนะคะ ประมาณครึ่งหนึ่งนะคะ สามหมื่นสี่พัน กว่าคนนะคะ ก็ทยอยโอนให้อย่างต่อเนื่องเป็นประจำทุกวันเลยทีเดียวนะคะ นอกจากนี้นะคะ เป็นเรื่องของการที่เปิดให้เขียนคำร้องนะคะ สำหรับเกษตรกรแล้วก็พี่น้องประชาชนนะ เป็นกลุ่มพี่น้องประชาชนนะคะ ที่ เข้าโครงการนะคะ เราไม่ทิ้งกันนะคะ แล้วก็มีปัญหาเนาะเกี่ยวกับเรื่องของไม่ได้รับสิทธิ์นะคะ ไม่ได้รับเงินเยียวยา แต่ว่ามั่นใจว่าคุณสมบัติครบแน่นอนนะคะ ก็สามารถไปยื่นคำร้องได้ ก็มีคำแนะนำนะคะ บอกว่า สี่ กลุ่มหลักที่ไม่จำเป็นต้องเดินทางไปร้องเรียนด้วยตนเองนะคะ ซึ่งทางกระทรวงการคลังเนี่ยเขาได้เปิดเผยนะคะ ถึงการเปิดช่องทางร้องเรียนผ่านสาขาของธนาคารกรุงไทย ธนาคารออมสิน แล้วก็ธกส.นะคะ ในระหว่างวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบเก้า พฤษภาคม โดยอำนวยความสะดวกนะคะ แล้วก็ ประหยัดเวลารวมถึงค่าใช้จ่ายนะคะ ลดโอกาสในการแพร่เชื้อโควิด สิบเก้า ด้วย ก็เลยฝากมาสำหรับ สี่ กลุ่มนะคะ ที่ไม่ต้องเดินทางไปร้องเรียนด้วยตนเอง เนื่องจากทางกระทรวงการคลังเนี่ยได้ดำเนินการแก้ไขให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มีกลุ่มไหนบ้างนะคะ กลุ่มที่หนึ่งก็คือกลุ่มที่ได้รับสิทธิ์นะคะ แต่ว่าชื่อบัญชีไม่ตรงกับชื่อและนามสกุลที่ลงทะเบียนเอาไว้ ทำให้กระทรวงการคลังไม่สามารถโอนเงินให้ได้จำนวนประมาณ หนึ่ง ล้านรายทั่วประเทศเนี่ยนะคะ ในส่วนของกลุ่มนี้ค่ะ ผู้ลงทะเบียนได้มีการแก้ไขเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ กำหนดจะโอนเงินเยียวยาให้นะคะ จำนวน วันที่ สิบเก้า ที่ผ่านมาเนี่ย ห้าแสน ห้าล้านเก้า ห้า ขออภัยค่ะ ห้าแสนเก้าหมื่น รายนะคะ ส่วนที่เหลืออีก สี่แสนสามหมื่น รายเนี่ยนะคะ ก็โปรดดำเนินการผูกพร้อมเพย์ด้วยบัตรประจำตัวประชาชนโดยเร็ว ซึ่งจะเป็นช่องทางที่สะดวกที่สุดโดยไม่ต้องดำเนินการอะไรเพิ่มเติมอีก กระทรวงการคลังก็จะมีการตรวจสอบแล้วก็โอนเงินให้เป็นประจำทุกสัปดาห์ค่ะ กลุ่มที่สองนะคะ ก็คือกลุ่มที่ลงทะเบียนไม่สำเร็จเนื่องจากข้อมูลบัตรประชาชนไม่ถูกต้องจำนวน หนึ่งล้านเจ็ดแสน รายนะคะ กระทรวงการคลังก็อยู่ระหว่างการพิจารณาแนวทางเยียวยาที่เหมาะสมค่ะ กลุ่มที่สามนะคะ ก็คือกลุ่มที่ได้รับแจ้งนะคะ เมื่อวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมที่ผ่านมาว่าไม่ได้รับสิทธิ์เนื่องจากมีชื่อปรากฏอยู่ในฐาน ข้อมูลหัวหน้าครัวเรือนเกษตรกร ของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ แต่ปัจจุบันเนี่ยไม่ได้เป็นหัวหน้าครัวเรือนเกษตรกรแล้ว อันนี้กระทรวงการคลังนะคะ ได้ตรวจสอบคัดกรองกับฐานข้อมูลชุดล่าสุดของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับผู้ผ่านเกณฑ์นะคะ ก็ จะเริ่มมีการเยียวยานะคะ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมที่ผ่านมา โดยสามารถตรวจสอบสถานะได้นะคะ ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม ปุ่มสีเทานะคะ ที่บอกว่าตรวจสอบสถานะค่ะ แล้วก็กลุ่มที่สี่นะคะ ก็คือกลุ่มที่ยังไม่เคยลงทะเบียนรับสิทธิ์ตามมาตรการเยียวยา ห้าพัน บาท อันนี้ไม่ต้องไปด้วยเช่นกันนะคะ เพราะว่าขณะนี้เนี่ยมันปิดการลงทะเบียนไปแล้วนะคะ ไม่สามารถลงทะเบียนเพิ่มเติมให้ได้ สำหรับมาตรการนี้เนี่ยนะคะปิดไปแล้วตั้งแต่เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนดังนั้นก็ขอให้ติดตามมาตรการอื่นๆของรัฐที่จะออกมาเพิ่มเติมในอนาคตนั่นเองนะคะ สำหรับพี่น้องประชาชนในต่างจังหวัดนะคะก็ร้องเรียนการช่วยเหลือเยียวยาที่เกี่ยวข้องกับมาตรการโควิด สิบเก้า รวมถึงมาตรการเยียวยา ห้าพัน บาทได้ที่ทาง นอกจากที่ธนาคารแล้วนะคะก็รวมไปถึงที่ทางศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดได้อีกช่องทางหนึ่งด้วยแล้วก็ข้อมูลทั้งหมดเนี่ยจะถูกส่งต่อไปที่กระทรวงการคลังนั่นเอง ให้เบอร์โทรศัพท์นะคะคุณผู้ฟังค่ะที่จะสามารถตรวจสอบได้อีกช่องทางหนึ่งนะคะเป็น call center ของธนาคารกรุงไทยค่ะ ศูนย์ สอง หนึ่ง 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 สี่ สี่ นะคะ ศูนย์ สอง แล้วก็เลขหนึ่ง ห้าตัวแล้วก็สี่ สี่นะคะก็สามารถที่จะโทรเข้าไปตรวจสอบกันได้นะคะ แล้วก็มาต่อกันที่อีกหนึ่งเรื่องนะคะสำหรับมาตรการเยียวยาที่ออกมาในช่วงนี้แล้วก็เมื่อวานนี้เนี่ยยุไป ไลฟ์สดนะคะท่านประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตรนะคะก็ ให้ไป ดำเนินการถ่ายทอดสดรายการอยากรู้ถามมาที่ธกสนะคะ เรื่องหนึ่งที่คุณผู้ชมนะคะที่ชมกันผ่านเพจสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตรถามกันเยอะมากๆก็คือเรื่องของเงินกู้ฉุกเฉินนะคะจำนวน หนึ่งหมื่น บาทนะคะ สำหรับผู้ที่ได้รับผลกระทบจากเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ซึ่งทางธกสเนี่ยเขาก็พร้อมให้สินเชื่อฉุกเฉินนะคะ เป็นเงินกู้ หนึ่งหมื่น บาทดอกเบี้ยคงที่ร้อยละ ศูนย์จุดหนึ่ง ต่อเดือนไม่เกิน ห้าหมื่น บาทอัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดสามห้า ต่อเดือน โดยวิธีเข้าร่วมโครงการนะคะก็สามารถที่จะ เข้าไป ได้ที่ เขาให้เข้าไปผ่านทางแอปพลิเคชัน บี เอ เอ ซี Family นะคะตอนนี้ก็คือต้องบอกว่าส่วนใหญ่เนี่ยก็จะผ่านระบบออนไลน์กันทางนั้นเลยนะคะแต่ว่าถ้าเป็นลูกค้าเนี่ยจะไปที่ติดต่อที่สาขาก็ได้นะคะหรือว่าจะผ่านทางแอปพลิเคชันนะคะในส่วนของ บี เอ เอ ซี Family ก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะเขาก็จะมี คิว อาร์ Code ให้สแกนนะคะยังไงเดี๋ยววันนี้นะคะจะประชาสัมพันธ์ผ่านบนเพจสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตรด้วยนะคะคุณผู้ฟังที่ฟังอยู่นะคะก็พิมพ์ถ้าใช้ Facebook อยู่เนาะก็พิมพ์สนงจุดประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตรนะคะเดี๋ยวยุเอา รายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องนี้ขึ้นให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันอีกครั้งหนึ่งให้คุณผู้ฟังได้ติดตามกันอีกครั้งหนึ่งให้เดี๋ยวจะมีสแกน คิว อาร์ Code นะคะเดี๋ยวขึ้น คิว อาร์ Code บนเพจนะคะจะได้สามารถสแกนแล้วก็ดำเนินการได้นะคะ สำหรับโครงการนี้นะคะบอกว่า เป็นโครงการสำหรับผู้ที่มีรายได้ประจำนะคะ แล้วก็อาชีพอิสระที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า นะคะ สามารถที่จะเข้าร่วมโครงการได้ เริ่มเปิดให้บริการแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ยื่นเรื่องเข้าไปเนี่ย หนึ่งหมื่นหกพัน กว่ารายแล้ว ก็จะอยู่ระหว่างการทยอยเรียกทำสัญญาเงินกู้กันต่อไปนั่นเองนะคะ สำหรับหลักฐานที่ต้องเตรียมไว้เพื่อรอทำสัญญานะคะ ก็จะประกอบไปด้วยบัตรประจำตัวประชาชนตัวจริง หมายเลขโทรศัพท์ สำเนาบัตรประจำตัวประชาชน ในกรณีที่ยังไม่เป็นลูกค้าเงินธกสหรือว่าไม่มีบัญชีเงินฝากธกสนะคะ ก็ให้เตรียมสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนเอาไว้ด้วย แล้วก็ ทำสัญญาเงินกู้นะคะ เขาเริ่มนัดหมายกันมาตั้งแต่วันที่ เจ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมา ก็ทยอยทยอยนะคะ หลายท่านก็สอบถามกันเข้ามาว่า เอ๊ะ ไม่ ไม่เห็นเรียกทำสัญญาสักทีเลยนะคะ ก็ จำนวนผู้เข้าร่วมโครงการเนี่ยค่อนข้างเยอะ ก็จะเริ่มทยอยทยอยนะคะ เรียกทำสัญญากันต่อไป ส่วนใครที่ยังไม่ได้ ยื่นเรื่องที่จะเข้าร่วมโครงการก็สามารถที่จะแสดงความจำนงได้ค่ะ มาต่อกันนะคะ คุณผู้ฟังคะด้วย อีกหนึ่งเรื่องสำคัญนะคะ นั่นก็คือ การมรณภาพนะคะของอดีตเจ้าอาวาส วัดท่าหลวงพระอารามหลวงนะคะ ซึ่งท่านมรณภาพด้วยโรคมะเร็งลำไส้นะคะ เมื่อวานนี้ทาง เจ้าคณะภาคสี่ก็ได้มีการบัญชามอบตราตั้งรักษาการเจ้าอาวาสวัดท่าหลวงพระอารามหลวงให้แก่พระราชสิทธิเวที รายละเอียดเรื่องนี้นะคะ ผู้สื่อข่าวก็รายงานนะคะว่าพระวิสุทธาธิบดีกรรมการมหาเถรสมาคมรักษาการแทนเจ้าคณะภาคสี่ได้มีบัญชามอบตราตั้งรักษาการเจ้าอาวาสวัดท่าหลวงพระอารามหลวงจังหวัดพิจิตรให้แก่พระราชสิทธิเวทีเจ้าคณะจังหวัดพิจิตรเป็นผู้รักษาการแทนเจ้าอาวาสวัดท่าหลวงพระอารามหลวงตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปทั้งนี้เนื่องด้วยพระราชวิจิตรโมลีหรือหลวงปู่บุญมีอายุ เก้าสิบสอง พรรษา อดีต ที่ปรึกษาเจ้าคณะ จังหวัดพิจิตรนะคะและเจ้าอาวาสวัดท่าหลวงพระอารามหลวงได้มรณภาพด้วยโรคมะเร็งลำไส้เมื่อเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบห้านาทีเมื่อวันที่ สิบแปด พฤษภาคมที่ผ่านมา ที่โรงพยาบาลพิจิตรนะคะเป็นเหตุให้ผู้ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดท่าหลวงพระอารามหลวงว่างลงและก็มีการบัญชาแต่งตั้งเจ้าอาวาสพระอารามหลวงทันทีมิได้ค่ะ อาศัยตามความในข้อ สี่ วงเล็บหนึ่งและวงเล็บสองแห่งกฎมหาเถรสมาคมฉบับที่ สิบเก้า พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ว่าด้วยการแต่งตั้งรักษาการแทนเจ้าอาวาส พระอารามหลวงจึงแต่งตั้งให้พระราชสิทธิเวที อายุ ห้าสิบห้า พรรษา สามสิบห้า ตำแหน่งในทางปกครองคณะสงฆ์เป็นเจ้าคณะจังหวัดพิจิตรและผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดท่าหลวงพระอารามหลวงเป็นผู้รักษาการแทนเจ้าอาวาสวัดท่าหลวงพระอารามหลวงตำบลในเมือง อำเภอเมืองจังหวัดพิจิตรทั้งนี้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปลงนามโดยพระวิสุทธาธิบดีผู้รักษาการแทนเจ้าคณะภาคสี่ค่ะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องสำคัญนะคะที่ เกิดขึ้นในจังหวัดพิจิตรของเรานะคะที่นำมาฝากกันใน เช้าวันนี้กับรายการ ชาละวันเมืองงามนะคะสื่อสร้างสรรค์สร้างสังคมสร้างชาตินั่นเองค่ะเอาละค่ะวันนี้นะคะเวลาของรายการชาละวันเมืองงามสื่อสร้างสรรค์สร้างสังคมสร้างชาติอำนวยการผลิตโดยนางอาชนัทปรารถนารักอูดีประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตรกรมประชาสัมพันธ์สำนักนายกรัฐมนตรีก็หมดลงแล้วนะคะขอบคุณคุณผู้ฟังสำหรับการติดตามรับฟังนะคะขอบคุณเครือข่ายวิทยุชุมชนนะคะทั้ง ยี่สิบหก สถานีนะคะครอบคลุมทั้ง สิบสอง อำเภอที่รับสัญญาณข่าวสารส่งต่อถึงคุณผู้ฟังนะคะได้อย่างทั่วถึงครอบคลุมแล้วก็ใกล้ชิดกันแบบนี้เป็นประจำทุกวันศุกร์แบบนี้ค่ะสัปดาห์หน้านะคะวันศุกร์หน้าพบกับคุณพัชรินทร์สิรินะคะหรือว่าน้องมุกนั่นเองนะคะส่วนวันนี้ยุวรรดาพานทองนำรายการลาไปก่อนแล้วล่ะค่ะสวัสดีค่ะ
สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตรเชิญชวนชาวพิจิตรพิชิตโควิด สิบเก้า ใช้ชีวิตวิถีใหม่แบบ New Normal หนึ่ง พยายามอยู่บ้านออกจากบ้านเฉพาะเมื่อจำเป็น สอง ใส่หน้ากากผ้าพกเจลแอลกอฮอล์วางแผนการเดินทางก่อนออกจากบ้าน สาม ล้างมือเป็นประจำทุก สามสิบ นาทีเมื่อออกนอกบ้าน สี่ ห่างจากผู้อื่น หนึ่งถึงสอง เมตรเสมอ ห้า ใช้ขนส่งสาธารณะเฉพาะจำเป็นหลีกเลี่ยงช่วงเวลาแออัด หก ซ้อนมอเตอร์ไซค์ควรหันข้าง คนขับต้องสวมหน้ากากและสวมหมวกกันน็อก เจ็ด พกถุงผ้าติดตัว เลี่ยงการหยิบจับภาชนะร่วมกับผู้อื่น แปด แยกภาชนะส่วนตัวไม่ใช้ร่วมกับผู้อื่น และ เก้า เมื่อกลับถึงบ้านรีบล้างมืออาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าทันที ปรับสักนิดพิชิตโควิด สิบเก้า พิจิตรต้องชนะ